สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมได้นะครับ นำนะครับรูปหล่อนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับซึ่งเป็นนะครับพระ รูปหล่อนะครับ เรียกได้ว่านะครับยอดนิยมนะครับยุคกลางนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เคยลงไปเว็บๆนะครับนานแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่บอกว่ายังไม่ได้เปิดราคานะครับเพราะว่า เอ่อตอนที่เช่ามานะครับ กรอบพระนะครับกรอบพระ กรอบพระเนี่ย พลาสติกนะครับแตกนะครับแตกร้าวแล้วก็วันนี้นะครับ เอ่อช่างนะครับได้นำไปส่งให้ช่างนะครับแล้วก็ซ่อม เรียบร้อยแล้วนะครับผม พระก็มีนะครับขนาด ใหญ่นะครับกำลังแฝนนะครับผม ก็เป็นนะครับ รูปหล่อขนาดมาตรฐานนะครับผมจะเทียบกับเตารีดปีสามเก้าเลี่ยมทองให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นขนาดมาตรฐานนะครับรูปหล่อนะครับขนาดมาตรฐาน เนื้อเงินองค์นี้ยังอยู่นะครับผมถ้าสนใจติดต่อได้เดี๋ยวกลับมาดูนะครับการที่ รูปหล่อองค์นี้หน่อยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เนี่ยสมบูรณ์นะครับด้านล่างตอกเลขตอกโค้ดนะครับอุดกิ่งใบโพ ทุกอย่างนะครับสมบูรณ์หมดนะครับผม องค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้ ปีสองห้าสองห้านะครับ ปีสองห้าสองห้าอายุพระนะครับสี่สิบปีเต็มพอดีนะครับผม รูปหล่อที่สร้างปีสองห้าสองห้านี้นะครับ มีชื่อว่านะครับรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อทวดรุ่นรอสอสองร้อยนะครับ รุ่นรอสอสองร้อยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับผม เป็นเนื้อนวะ พระพิมพ์นะครับมันจะมีพิมพ์เล็กด้วยนะครับแล้วก็จะมีเหรียญ มีเตารีดนะครับ แล้วก็มีรูปหล่อนะครับรูปหล่อเนี่ยเขาจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แต่ว่าตอนนี้นะครับพิมพ์เล็กเนี่ยก่อนที่จะทำช่องนะครับผมมีเป็นสิบนะครับ ก็ได้นะครับปล่อยออกไปหมดแล้ว องค์นี้นะครับเป็นของที่นิยมที่สุดนะครับสำหรับรุ่นนี้ คือพิมพ์นี้เลยนะครับ เขาจะมีนะครับ เนื้อนวะนะครับแบบนี้สร้าง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า องค์ นะครับ เนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำนะครับเนื้อนาคไม่มีสร้างนะครับเนื้อทองเหลืองก็ไม่มีสร้างนะครับ สร้างเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อทองคำเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนิยมที่สุด ออกที่นะครับวัดช้างให้โดยตรงนะครับ ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ พิธีรศสองร้อยนะครับก็คือรัตนโกสินทร์ศกนะครับ สองร้อยปี เป็นพระที่พิธีนะครับใหญ่อลังการนะครับแห่งยุคเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าเป็นนะครับเฉลิมฉลองนะครับรัตนโกสินทร์ครบสองร้อยปีนะครับ พระรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ ก็คือเอ่อมีท่านอาจารย์นองเจ้าวาดวัดช้างให้นะขนาดนั้นนะครับแล้วก็เกจิแดนใต้นะครับปลุกเสกนะครับมากมายขับข้างเลยนะครับผม ปลุกเสกมากมายขับข้างเลยนะครับ แล้วก็หลวงปู่หมุนวัดเขาแดงตกนะครับ ได้นะครับประทับร่างทรงหลวงปู่ทวดนะครับผมในการปลุกเสกนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ ชาวนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจะชอบมากนะครับ เพราะว่านะครับหลวงปู่หมุนนะครับมาปลุกเสกนะครับประทับร่างทรงคนที่นั่นที่เล่นพระนะครับเขาจะรู้ดีนะครับแล้วก็จะชอบ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้มากนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมีเจ้าวาดวัดช้างให้นะครับแล้วก็อาจารย์นองวัดไซขาวแล้วก็หลวงปู่หมุนด้วยนะครับ ที่มาร่วม นะครับในการปลุกเสกครั้งนี้นะครับ รุ่นนี้สร้างนะครับ จำนวนจำกัดนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับยี่สิบห้าองค์เท่านั้นเป็นเนื้อนวะนะครับ ผิวนะครับรุ่นนี้เขาจะประมาณนี้นะครับ จะไม่เหมือนนวะรุ่นอื่นนะครับมีฟาร์มเป็นเอกลักษณ์นะครับผมหลวงปู่ทวดเนี่ย ดูหน้าตานะครับก็มีนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับของรุ่นนี้เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เอ่อผมเคยลงคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับอยากจะเห็นนะครับหลวงปู่ทวด รอบองค์เลยนะครับว่าลวดลายนะครับเป็นยังไงนะครับมีพระเปล่าๆเปลือยๆองค์หนึ่งนะครับที่ตอนนี้ ลงคลิปไปในช่องแล้วนะครับองค์นั้นมีกล่องเดิมด้วยองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับแต่ว่าเอ่อเป็นเลี่ยมเงินนะครับผมเลี่ยมเงินโบราณนะครับงาน เก่าๆเลยนะครับงานคลาสสิกนะครับลงยาตีเกลียว นะครับ เนื้อนวะเขาจะประมาณนี้นะครับ ดูหน้าตานะครับ เป็นแบบนี้นะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ ฐานบัวมีคำว่าหลวงพ่อทวดนะครับ ตอกโค้ดนะครับด้านล่าง อุดกิ่งนะครับรูปใบโพนะครับแล้วก็ตอกโค้ด แล้วก็มีโค้ดช้างด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะครับมีรูปใบโพนะครับที่ด้านหลังรุ่นนี้เป็นพระยอดนิยมนะครับยุคกลางนะครับผม นี่นะครับแล้วก็พร้อมเลี่ยมเลยนะครับเป็นเลี่ยมเงินนะครับคลาสสิกมากนะครับ รุ่นนี้อ่าถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับก็คือเขานิยมนะครับเล่นกันนะครับผม เพราะว่าเป็นพระพิธีใหญ่นะครับ ดูไกลๆนะครับพระสวยนะครับผม พระที่นะครับคลิปนี้จะมาพูดถึงนะครับพระที่เป็นนะครับเรียกได้ว่าเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ว่าเอ่อเป็นรูปหล่อนะครับยอดนิยมของทางวัดช้างให้เนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะครับแต่ว่า อาจจะยังไม่ครบทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะไล่รุ่นให้ฟังนะครับเดี๋ยวมาดู องค์นี้ นี่นะครับองค์นี้ก็ยังไม่ได้ลงนะครับผมไปเลี่ยมพลาสติกมานะครับ มีคำว่า หลวงพ่อทวดนะครับแต่ว่าองค์นี้จะทำคลิปแยกไปนะครับแต่ว่าผมนะครับจะให้เห็น รูปลักษณ์นะครับโดยรอบ ของหลวงพ่อทวดรุ่นนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไปดูใช้ดูนะครับองค์ที่เลี่ยมเงินนะครับผม นี่นะครับ จะมีคำว่ารอสอสองร้อยนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับแล้วก็มีคำว่า ข้างหน้าเนี่ย วนรอบมาเลยนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างนะครับมาจบคำว่าให้ตรงนี้นะครับมีใบโพธิ์กั้นตรงกลางนะครับแล้วก็ รอสอสองร้อยนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นคำว่า หลวงพ่อทวดนะครับแล้วก็วนมานะครับ มาจบที่คำว่าวัดช้างให้นะครับผมแล้วก็ขั้นด้วย ใบโพนะครับ ขั้นด้วยใบโพแล้วก็รุ่นรอสอสองร้อยนะครับฐานบัวนะครับเป็นเอกลักษณ์รูปหล่อลอยองค์เนื้อนะครับที่ผมบอกว่า เนื้อเนี่ยเขาจะประมาณนี้นะครับนี่คือผิวพระที่สวยนะครับผม เนื้อเขาจะประมาณนี้นะครับเนื้อเขาเป็นแบบนี้นะครับรุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับผมจำเนื้อให้ดีนะครับ ถ้าไปเจอของปลอมนะครับเนื้อไม่ใช่แบบนี้นะครับองค์ที่ผมลงไปเปลือยๆพร้อมกล่องเดิมนะครับก็เนื้อเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าอ่า ก็เอานะครับนำมาให้ชมกันนะครับเพราะว่าเป็นรูปหล่อนะครับยอดนิยมนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตวางองค์เลี่ยมเงินนะครับองค์เลี่ยมเงินเนี่ย ทุกอย่างนะครับ มีครบหมดนะครับสวยหมดผมไม่ได้เลี่ยมบังเลี่ยมปิดนะครับ พระเนี่ยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าต้องนำนะครับไปซ่อมกรอบเงินนะครับ เขาก็จะมีนะครับโค้ดใบโพตรงนี้นะครับมีโค้ดช้างนะครับ มีโค้ดช้างเนี่ยช่างคนนี้ที่ผมชอบนะครับเขาจะเลี่ยมใสเห็นนะครับ มีโค้ดช้างนะครับโค้ดใบโพอุดกิ่งนะครับ แล้วก็มีนะครับ run number นะครับ องค์นี้นะครับเก้าศูนย์ห้า องค์เลี่ยมเงินก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีโค้ดตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือนะครับรูปหล่อ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับรุ่นรอสอสองร้อยนะครับเดี๋ยววางองค์นี้ก่อนนะครับ มาดูที่องค์นี้องค์นี้ก็สมบูรณ์นะครับแต่ว่าได้กรอบเงินนะครับเก่าคลาสสิกนะครับผม เดี๋ยวมาดูงานนะครับกรอบเงินกันหน่อยนะครับองค์นี้ เป็นหัวสิงนะครับเงินลงยานะครับ เงินลงยานะครับ แดงน้ำเงินเขียวนะครับ มีขาวแซมหน่อยๆนะครับผม ก็คลาสสิกมากนะครับเลี่ยมเงินองค์นี้นะครับ แบบนี้ทำใหม่นะครับผมมั่นใจว่า สองพัน นะครับเอาไม่อยู่นะครับ เลี่ยมกรอบเงินคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้นะครับเงินหนาปักๆเลยนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยเป็นรูปหล่อนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นี่จากปัตตานีเลยนะครับแหล่งที่มาเลยนะครับผม แกะลายนะครับเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะครับสวยหมดนะครับ ไม่ได้มาขีดยึกๆแล้วทิ้งเลยนะครับ ขีดยึกๆแล้วเขาก็มีขั้นลายนะครับแกะลายลึกนะครับเงิน หนานะครับผมองค์นี้หนานะครับแล้วก็ตีเกลียวนะครับตีเกลียว มีเกลียวเล็กนะครับเกลียวใหญ่ซ้อนกันด้วยนะครับด้านข้างนี่เป็นเกลียวเล็ก นะครับทั้งสองฝั่งงานปานีตนะครับนี่คือ เรียกได้ว่างานนะครับงานทองเลยนะครับผม เป็นงานทองนะครับ ช่างทองทำนะครับองค์เนี้ย นี่นะครับลงยานะครับเงินลงยาสวยๆนะครับ เลี่ยมเงินลงยาสวยๆนะครับพร้อมขึ้นคอเลยนะครับถ้าไปเลี่ยมตอนนี้นะครับเลี่ยมแบบนี้เนี่ยหมื่นห้าเอาไม่อยู่นะครับถ้าเป็น ทองคำนะครับผมนี่นะครับเนื้อนวะของเขานะครับ เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ ต้องจำเนื้อให้ดีนะครับผม หน้าตานะครับโอเคนะครับ ทุกอย่างนะครับหล่อเต็มหมดนะครับผมสำหรับรอสอสองร้อยองค์นี้ ตัวจริงน่ะสวยนะครับผมผมอาจจะวางมุมไฟไม่ดีนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เอ่อเลี่ยมอยู่ในพลาสติกนะครับทำให้ถ่ายทำยากนะครับถ่ายแนวตรงยากผมก็ต้องพยายามบิดให้ดูนะครับดูหน้าตานะครับ ดูหน้าตานะครับเส้นในเอ่อ รายละเอียดในดวงตาต่างๆนะครับผม จะหามุมให้ดูนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อรอสอสองร้อยแล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะมีคราบแบบนี้นะครับหลายๆองค์นะครับ จะมีคราบนะครับขาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นนะครับมาจากเอ่อการหล่อนะครับผม ก็เดี๋ยวมานะครับดูมุมฟ้างกันหน่อยนะครับผม เอ่อพระวัดช้างให้เนี่ยที่ top top นะครับเขาเรียกว่าต้องใช้คำว่า top top นะครับผม top top นะครับ <coughs> พระรูปหล่อรุ่น top top เนี่ยที่แพงๆนะครับ ที่มีราคานะครับของวัดช้างให้นะครับอันนี้เป็นบัวรอบ ซี หนึ่ง วัดไซขาวนะครับเดี๋ยวแยกไปก่อนนะครับผม พอดีหยิบติดมานะครับ รูปหล่อนะครับที่เป็น top top เนี่ย ดูมุมไกลก่อนดีกว่าครับดูมุมไกลก่อนนะครับ รูปหล่อนะครับที่เป็นพระหล่อเนี่ยเตารีดสามเก้านะครับ อันนี้ก็เป็นยอดนิยมนะครับเพราะว่าสร้างในงานนะครับเอ่อสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับอันนี้ก็เลยเป็นงานใหญ่นะครับ แล้วก็มีรุ่นทูลเก้านะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับทูลเก้าปีสองห้าสามศูนย์เนี่ย ก็คืองานในหลวงนะครับ พระชนมพรรษานะครับ ครบห้ารอบนะครับ ในปีสองห้าสามศูนย์รุ่นนี้ก็เลยเนื้อหาดีนะครับแล้วก็แพงนะครับ ทูลเก้าปีสองห้าสามศูนย์ นี่ปีสามศูนย์นะครับ อันนี้ปีสองห้าสองห้านะครับรอสอสองร้อย รอสอสองร้อยปีสองห้าสองห้า แล้วก็มาทูลเก้าปีสองห้าสามศูนย์ แล้วก็นะครับมานะครับเบตงปีสามเจ็ดนะครับผม เบตงปีสามเจ็ดนะครับ นี่นะครับรูปหล่อเบตงปีสามเจ็ดอันนี้ก็เป็นนะครับ ยอดนิยมนะครับผมของวัดช้างให้เลยนะครับเบตงนะครับ ฐานเบตงปีสองห้าสามเจ็ดนะครับอุดผงสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นี่ก็เป็นยอดนิยมนะครับแล้วก็จะเป็นนี่นะครับทูลเก้าปีสองห้าสามศูนย์นะครับ ที่ผมลงคลิปคู่ไปแล้วนะครับตอนนี้ไปเลี่ยม มาแล้วนะครับผมกลับมาไปเลี่ยมเก็บไว้นะครับเพราะว่าทำคลิปไปแล้วนะครับ ทูลเก้านะครับที่เลี่ยมพลาสติกนะครับมีสององค์นะครับผม ไปดูในคลิปได้นะครับ แต่ดูตรงนี้ก็ได้นะครับก็สวยทั้งคู่นะครับผม ทูลเก้าปีสองห้าสามศูนย์นะครับ ต่อโค้ดรอ เก้าจุดห้า อุดผงนะครับสองสี่เก้าเจ็ด นี่นะครับโค้ดรอเก้า รอ เก้าจุดห้า นะครับช่างคนนี้เขาเลี่ยมใสนะครับผมเลยชอบนะครับ รอ เก้าจุดห้า ในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้านะครับพระชนมพรรษานะครับ ครบห้ารอบนะครับก็คือหกสิบพรรษาในปีสองห้าสามศูนย์นะครับ เป็นเอกลักษณ์มากนะครับแก่เงินแก่ทองคำนะครับ นี้ถ้าชอบนะครับก็ องค์ละนะครับ สามหมื่นห้าพัน นะครับผมทูลเก้าปีสองห้าสามศูนย์นะครับ จะเช่ายกคู่ก็ได้นะครับผม ขอดูรูปก็ได้นะครับผมถ่ายรูปสตูไว้แล้วนะครับแล้วก็ไปเลี่ยมมานะครับ ก็ผมมีของผมนะครับใช้อยู่นะครับก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับแบ่งปันได้นะครับองค์ที่เลี่ยมพลาสติกนะครับ ผานี่หน้าแฝนมากนะครับรุ่นทูนเก้าปีสามศูนย์นะครับ ทูนเก้าปีสามศูนย์ไล่มาแล้วนะครับเมื่อกี้ รอสอสองร้อยนะครับปีสองห้าสองห้า ทูนเก้านะครับปีสองห้าสามศูนย์ นะครับแล้วก็เบตง เบตงรุ่นสองนะครับปีสองห้าสามเจ็ดนะครับ เบตงรุ่นสองปีสองห้าสามเจ็ดนะครับอันนี้ก็จะเนื้อหาใกล้เคียงนะครับ เนื้อหาใกล้เคียงกับรุ่นทูนเก้านะครับหนักแน่นหนักแก่ทองคำแก่เงินนะครับ มีนะครับรันเลขนะครับผมรุ่นทูนเก้าเนี่ยจะไม่รันเลขประจำองค์นะครับเบตงสองจะรันเลขนะครับแล้วก็อุดผงเก้าเจ็ดเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาถึงนะครับ ปีสามเจ็ดแล้วใช่ไหมครับก็จะเป็นนะครับปีสองห้าสามเก้านะครับ ก็คือนะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนั่นเองนะครับผม รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพก็มีทั้งเนื้อนะครับ เนื้อนวะนะครับเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อทองทิพย์นะครับ ตอนนี้พิมพ์ใหญ่นะครับผมมีทุกเนื้อนะครับผม มีทุกเนื้อนะครับยันทองคำนะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับปีสองห้าสามเก้านะครับที่เป็น รูปหล่อนะครับยอดนิยมนะครับผมรูปหล่อยอดนิยมปีสามเก้าเสร็จแล้วก็มาปีสี่สิบนะครับองค์นี้เป็นพระที่ ได้มาใหม่นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับ รูปหล่อรุ่นเบ้าทุบมหาลาภนะครับวัดช้างให้ ปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับองค์นี้มีพร้อมการ์ดเลยนะครับ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้าแปดแปดนะครับ นี่นะครับเนื้อเงินสวยๆเลยนะครับผิวเดิมๆ คลาสสิกมากนะครับองค์นี้ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นยอดนิยมนะครับของปีสี่สิบนี้ไล่ปีมาเลยนะครับผมหนึ่งห้าแปดแปดนะครับ หนึ่งห้าแปดแปด ปีสี่สิบแล้วนะครับ ปีสี่สิบแล้วก็มาจบด้วยนะครับปีสี่หนึ่ง อันนี้ปีสี่หนึ่งนะครับผม ปีสี่หนึ่งเนี่ย <coughs> ของวัดช้างให้ก็จะมีหลายแบบนะครับแต่ว่าปีสี่หนึ่งของวัดช้างให้นะครับที่แพงที่สุดเนี่ย คือรุ่นคชสารหมื่นปีนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับไปเลี่ยมพลาสติกมาเซฟผิวเซฟพระนะครับ เรียบร้อยนะครับผม องค์นี้ก็ยังอยู่นะครับหล่อๆเลยนะครับ สนใจเนี่ยโทรสอบถามนะครับได้ทุกองค์นะครับผมคุยกันได้นะครับ ก็เป็นเนื้องาแมมมอสนะครับรุ่นคชสารหมื่นปีนะครับเนื้องาแมมมอสฐานทองคำนะครับ แล้วก็อุดโคดช้างทองคำนะครับเนื้องาหนาๆเลยนะครับ อุดผงเก้าเจ็ดด้านในด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นนะครับยอดนิยมทั้งนั้นเลยนะครับ เบ้าทุบเนี่ยก็อุดผงเก้าเจ็ดนะครับที่ก้นพระนะครับที่ดูเมื่อกี้นะครับที่มีใกล้ๆเลขหนึ่งห้าแปดแปดนะครับผมก็จะมีอุดผงเก้าเจ็ดเหมือนกันนะครับ รุ่นสร้างมณฑปก็ที่มีกล่องมีสององค์นะครับแต่ว่าตอนนี้ปิดไปองค์หนึ่งแล้วนะครับเหลือองค์นี้นะครับผม รุ่นสร้างมณฑปนะครับ ถ้าชอบนะครับผม ว่านพิมพลอดนะครับรุ่นสร้างมณฑปนะครับตะกรุดเงิน นี่เหลืออยู่หนึ่งองค์นะครับพร้อมกล่องแล้วก็มีองค์หนึ่งนะครับที่ไม่มีกล่องก็ยังอยู่ ตอนนี้ปิดนะครับ ปิดไปสองนะครับเหลือสอง เนื้อว่านนะครับรุ่นสร้างมณฑปรุ่นนี้ก็ผสมผงเก้าเจ็ดเยอะนะครับ ท่านอาจารย์นองบอกว่า รุ่นนี้นะครับตั้งใจสร้างมากนะครับผม ก็สวยๆนะครับ พร้อม กล่องเดิมๆนะครับผมคลาสสิกมากนะครับ นี่นะครับรุ่นนี้ พร้อมกล่องเดิมหลวงปู่ทวดนะครับ วัดไซขาวปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับรุ่นสร้างมณฑปคลิปนี้ก็จับมารวมกันนะครับหลายๆ เอ่อ หลายๆรุ่นเลยนะครับก็มาไล่ปีนะครับตอนนี้ขาดบูรณะเจดีย์ปีสามสามนะครับที่เป็นยอดนิยม เดี๋ยวผมนะครับจะต้องเช่ามาลงในช่องให้ได้นะครับผม ไล่นะครับไล่ปีปีสองห้าสองห้า นะครับรุ่นรศสองร้อยนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าปีสองห้าสามศูนย์นะครับรุ่นทุนเก้า ปีสองห้าสามเจ็ดนะครับรุ่นเบตงสอง ปีสองห้าสามเก้านะครับสร้างโรงพยาบาลโคกโพ ปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับรุ่นเบ้าทุบมหาลาภนะครับ ปีสองห้าสี่หนึ่งนะครับรุ่นคชสารหมื่นปีนะครับแล้วก็มีมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับผมในช่องนะครับ <coughs> ก็ดูกันมาต้องนานแล้วนะครับก็มาดูองค์นี้กันก่อนนะครับว่าอ่า องค์นี้นะครับเป็นองค์หลักนะครับในคลิปนะครับเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผมอายุพระสี่สิบปีพอดีนะครับ องค์นี้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับทั้งงานศิลป์ งานศิลป์นะครับที่เป็นเลี่ยมกรอบเงินลงยานะครับเก่าๆแบบนี้นะครับผม ที่ได้ขึ้นมานะครับจากทาง ปัตตานีนะครับอันนี้แหล่งเลยนะครับแล้วก็เป็นรูปหล่อรศสองร้อยนะครับที่มีนะครับ เนื้อหาเข้มข้นนะครับเป็นเนื้อ นวะนะครับพิมพ์พิเศษพิเศษแบบนี้นะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์นี้นิยมที่สุดในรุ่นแล้วนะครับไม่มีอะไรนิยม เหนือไปฝ่าพิมพ์นี้แล้วนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับพิมพ์ใหญ่ แล้วก็อาจารย์นองนะครับจะเอ่ออาจารย์นองนะครับเป็นเจ้าพิธีนะครับแล้วก็หลวงปู่หมุนนะครับวัดเขาแดงตกนะครับ ประทับร่างทรงหลวงปู่ทวดนะครับ ในการปลุกเสกนะครับผมแล้วก็เกจิแดนใต้นะครับอีกมากมายนะครับครับข้าง เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นรศสองร้อยนะครับรัตนโกสินทร์ศกนะครับสองร้อยปีนะครับกรุงรัตนโกสินทร์ครบสองร้อยปีนะครับก็เลย เป็นพระที่พิธีใหญ่มากนะครับ องค์นี้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับผม เปิดราคานะครับไว้ที่ สองหมื่น หนึ่งพัน บาทนะครับผมโทรนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หกนะครับผม นี่นะครับ ก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับทั้งเนื้อดินเนื้อว่านโลหะนะครับอะไรต่างๆนะครับ เหรียญนะครับ แล้วก็ อีกมากมายเลยครับจนผมพูดไม่ถูกนะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะประมาณนะครับสามร้อยคลิปแล้วนะครับในช่องนะครับก็เชิญพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นนะครับกำลังใจให้ผมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับที่ถ้ามีคลิปใหม่ลงไปเนี่ยก็จะได้แจ้งเตือนนะครับให้พี่ๆนะครับเข้ามา รับชมกันนะครับผม อ๋อสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ